สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวนะฮะ figure rise standard Kamen Rider ที่ผมสะสม อันนี้ชอบเป็นพิเศษนะ ผมไม่ได้สะสมตัวนะ อันนี้ Mask Rider Black นะฮะ มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่ชอบมากนะฮะ Rider Black นี้ก็ยุคสมัยยุค 90 เลยมั้ง แล้วก็ หวังว่าอนาคตจะมี Shadow Moon นะ ตัวนี้ผมอยากได้มาก แล้วก็ Black RX นะฮะกับอีก2ร่าง ก็หวังว่าจะทำกันนะฮะ อันนี้ ก็ มันจะ ขยับได้ หลายมุมเลยทีเดียวนะฮะ ประมาณนี้ จุดขยับถือว่าโอเค แล้วก็ตัว part เนี่ยมันแยกสี ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ เท่าที่ได้ยินมานะ โอเค เราจะมาดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ คลิปนี้เป็นการรีวิว unbox ไม่มีการประกอบใดๆทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวเรื่องประกอบไปก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เปิดดูข้างในกันเถอะ ว่า นี้นะฮะ สติกเกอร์ ออกมาชัดเจน แต่ไม่เข้าใจว่าจะทำสีดำมาทำไมในเมื่อ body ส่วนใหญ่เป็นสีดำนะฮะ ก็มีมือให้เรียบร้อยนะ สีน้ำตาลจะเป็นจอยข้อต่อนะฮะ เนี่ยเอามาดูสังเกต เห็นไหม จอยข้อต่อจะเป็นสีน้ำตาลนะ อันไหนอันเนี้ยจะเห็นชัดหน่อย เห็นปะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้จะเป็น part น้ำเงินนะฮะ ก็จะมีส่วนลำตัวกับเข็มขัดนะ ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย ตัวเข็มขัดมันต้องทำสีหรือเปล่านะ หรือว่าสติกเกอร์มีมาให้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูในคู่มือทีหลัง body ตัว body ประกอบเป็นแบบง่ายๆนะฮะ ไม่มี detail เยอะ แล้วก็พร้อมกับตัว standee นะฮะ ให้มาเรียบร้อยเลยนะฮะ ถือว่าสุดยอด เรามาเปิดดูคู่มือกันเถอะว่า มันมีการทำสีไหมเนี่ย สุดยอดเลยอะ แบ่งสีชัดเจน รู้สึกว่าเข็มขัดเราแทบไม่ต้องไปลง detail อะไรเลยนะฮะ มันมีสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะดูดิ เห็นปะ ถือว่าดีนะ ถ้าใครทำสีไม่เก่งนะฮะ มือแบ่งทั้งหมด6มือ เอ้ยด้านละ4มือด้วยกันนะฮะ4แบบ ตามสบายเลย ที่เหลือ detail ไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่าตัวไรเดอร์มันแทบไม่มี detail อะไรมากมายเลยเห็นไหม โอเค ส่วนอันนี้เป็น color guide นะฮะ ใครอยากทำสี แจ้งละ มันก็จะบอกรหัสสีให้เรียบร้อยเลยเห็นไหม smoke gray นั่นนู่นนี่ ประมาณนี้ โอเคครับ โอ้ detail ดีขนาดไหน มีรอยรองเท้าให้ด้วย สุดยอดนะฮะ ตัว figure รุ่นหลังๆ ผมว่าโอเคมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวประกอบไปก็เป็นคลิปถัดไปเนาะ อันนี้มาเปิด unbox ให้ดูคร่าวๆนะฮะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ ก็สนับสนุนค่าอุปกรณ์ค่าไหลก็ดูโฆษณา แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini4wd มีคลิปด้านล่างนะฮะ เป็นร้านค้าทั้ง Shopee และเพจนะครับ เข้าไปเลือกชมเลือกดูได้นะฮะ จำหน่ายอะไรเกี่ยวกับรถทามิยา ถ้าใครทักไปทางเพจและบอกว่ากดลิงก์มาจากช่อง White Cat มีส่วนลด 15% นะฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ